มาสวัสดีครับอ่าวันนี้ร้านโสธรศิลป์เปิดร้านปกติครับผมอ่าร้านเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสุขุมวิทปาร์คมอเตอร์เวย์ ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม อ่าอยู่ข้างๆมอเตอร์เวย์ครับผมขาเข้าฉะเชิงเทราใช้ Google Map แล้วพิมพ์คำว่าร้านโสธรศิลป์ ให้พามาได้เลยครับผมเออ ผ่านไปผ่านมา ฉะเชิงเทราแวะมาเลือกชมหลวงพ่อโสธร นำไปบูชากันได้ครับผมอ่า มาดูภายในร้านครับผม ร้านเรามีหลวงพ่อโสธร เกือบทุกรุ่นครับผม อ่าไม่ว่าจะเป็นปีลึกปีใหม่หรือว่า เน้นไปที่แปดสิบปีกรมตำรวจครับผมอ่าถาดนี้ครับผมแปดสิบปีกรมตำรวจแล้วก็ อ่ามีพระ รุ่นอื่นๆครับผมของหลวงพ่อโสธร หลากหลายครับผม อ่าแล้วก็มีพระบูชา สามนิ้วห้านิ้วเจ็ดนิ้วเก้านิ้วสิบสองนิ้ว แล้วก็ทองคำแบบนี้ครับผม อ่าเนื้อทองคำให้ได้เลือกชมครับผมอ่า ด้านบนนี้เป็นสิบสองนิ้วครับผม มีอยู่องค์หนึ่งครับสิบสองนิ้วแล้วก็มีสามกษัตริย์ครับผม อ่าปีลึกๆ ท่านใดมองหาที่นำไปขึ้นบ้านใหม่ อย่าลืมนึกถึงร้านโสธรศิลป์นะครับผมเอออ่าวันนี้เป็นโอกาสดีครับผมมี น้องชายท่านหนึ่งครับผม ทักเพจมาบอกว่าอยากปล่อยหลวงพ่อโสธรพระบูชา ปีสองพันห้าร้อยเก้าครับผมตรงปี อ่าอยากปล่อยก็เลยตกลงราคากันนะผมจากรูปแล้วก็น้องท่านนี้ก็เดินทางมาที่ร้านครับผมเช้าวันนี้ครับผมอ่า มาจากอ่า สมุทรสาครเลยครับผมอ่ามาจากบางบอนครับผมมาจากบางบอน เออ นำนำพระบูชามาปล่อยครับผมแล้วก็จ่ายเงินสดให้พี่ท่านนี้เรียบน้องท่านนี้เรียบร้อยครับผมอ่า จ่ายเงินสดแล้วก็น้องท่านนี้ก็ลากลับเลยครับผมอ่ามาดูครับผมว่า พระบูชาหลวงพ่อโสธรปีสองพันห้าร้อยเก้า องค์นี้มีความสวยขนาดไหนครับผมผิวใสๆเลยครับผมองค์นี้ผิวใสๆ แล้วก็หน้าตักห้านิ้วนะครับผมซึ่งค่อนข้างจะหายาก หายากแล้วก็เป็นที่นิยมของผมนี่ครับผมลายเซ็น ลายเซ็นแบบนี้ครับผมลายเซ็นพระราชพุทธิรังสีครับผมแล้วก็มีตอกตัวเลขหกหกสองครับผมองค์นี้ นะผิวใสๆเลยครับผม ผิวใสๆ ส่วนมากจะเจอกับผิวค่อนข้างจะขี้ๆครับผมผิวดำแต่องค์นี้ผิวใสเลยครับผม อ่า ดูดินใต้ฐานนี่คือแท้เลยครับผมแบบนี้ดินดำแดงครับผมดินไทยดำแดง แบบนี้คือแท้เลยครับผม เออ ลักษณะดินดำแดงครับผมองค์นี้หนักๆนะครับผมเห็น องค์เล็กๆอย่างนี้แต่ค่อนข้างหนักเลยครับผมเอออ่ามาดูลายเซ็นครับผม ลายเซ็นแรกเป็นลายเซ็นของพระราชเขมกรครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยสามถึงสองพันห้าร้อยหกครับผมอ่า อันนี้จะมาแนะนำลายเซ็นต่างๆครับผม ด้านหลังของพระบูชาครับผมจะได้จำกันนะได้ ขึ้นใจครับผมจำลายเซ็นครับผมแล้วก็จะทราบว่าปีไหนปีไหนสร้างปีไหนครับผม เออ ลายเซ็นต่อไปครับผมเป็นลายเซ็นของพระพุทธิรังสีครับผม ถ้าพระบูชาองค์ไหนมีลายเซ็นด้านหลังแบบนี้ครับผมคือจะสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยแปดครับผม อ่า ลายเซ็นพระพุทธิรังสีนะครับผม สองพันห้าร้อยแปดครับผมอันนี้เอ่อต้องมีต้องมีต่อตัวเลขด้วยนะครับผม ด้านหลังเอ่อ เป็นเนื้อทองเหลืองครับผมแล้วก็มีต่อตัวเลขแล้วก็มีลายเซ็นนี้ครับผมปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับผม โอ้ราคาก็เล่นกันร่วมแสนครับผม เออสวยๆนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูลายเซ็นต่อไปครับผมซึ่งเป็นลายเซ็นปีพศสองพันห้าร้อยเก้าตรงปีครับผม เหมือนอย่างที่ทำคลิปในวันนี้ครับผม องค์ที่องค์ในคลิปครับผม จะเป็นลายเซ็นแบบนี้ครับผมเนี่ย จำลายเซ็นให้แม่นครับผมลายเซ็นของพระราชพุทธิรังสีครับผม ซึ่งเป็นอ่า สมณศักดิ์ของเจ้าคุณเจียมกุลวันนี้ครับผม เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยแปดก็จะเป็นพุทธิรังสีครับผม เมื่อสักครู่แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ครับผมคือ พระราชพุทธิรังสีครับผม ถ้ามีตอกอ่าตอกตัวเลขอ่าตอก ลายเซ็นนี้ด้านหลัง พระบูชาครับผมก็จะ คือสองพันห้าร้อยเก้าตรงปีครับผม อ่าแล้วก็ต้องมีตอกตัวเลขด้วยนะครับผมตอกตัวเลข อ่ารุ่นนี้จะมีเนื้อเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อสามกษัตริย์ครับผม เนื้อทองเหลืองก็เนื้อเนื้อสามกษัตริย์ มีทั้งสองเนื้อครับผมสำหรับราคาค่อนข้างสูงครับผมอ่าลายเซ็นต่อไป เป็นลายเซ็นของพระเทพคุณาทานครับผมซึ่งซึ่งเป็นสมณศักดิ์ของ อ่าเจ้าคุณเจียมกุลและวณิชครับผม อ่าเจ้าอาวาสคนเดิมครับผมเจ้าอาวาสองค์เดิม ก็จะเปลี่ยนสมณศักดิ์ไปเรื่อยครับผมอันนี้จะมาปีปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับผม ถึงสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับผม อ่าสมณศักดิ์นี้อ่าก็จะถ้าพระบูชาองค์ไหนมีลายเซ็นนี้ก็คือจะสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ถึงสองพันห้าร้อยสามสิบครับผมอ่า ต่อมาครับผมจะเป็นลายเซ็นของพระธรรมเสนานีครับผม ซึ่งจะสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบถึงสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับผมเป็นลายเซ็นเอ่อเป็นสมณศักดิ์เดียวกันกับ ลายเซ็นของพระเทพคุณาทานครับผมหรือว่าเจ้าคุณเจียมกุลและวันนี้ก็ผมเอ่อ ก็จะเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม อันนี้ก็จะดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์นี้ก็เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบถึงสามสิบห้าครับผม เออ ถ้าพระบูชาองค์ไหนมีลายเซ็นนี้ก็คือสร้างในช่วงสามสิบถึงสามสิบห้าครับผม เอ่อประมาณนี้ครับผม อ่าลายเซ็นต่อมาก็จะเป็นลายเซ็นของ พระพรหมคุณาภรณ์ครับผม อ่าซึ่งจะดำรงตำแหน่งในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกถึงสามสิบเก้าครับผมอ่า ก็คือเจ้าคุณเจียมคุณแล้ววันนี้ ท่านเดิมนะครับผม เลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นมาเรื่อยๆอ่าอันนี้ก็จะเป็น สมณศักดิ์พระพรหมคุณาภรณ์ครับผม หมายความว่าถ้าพระบูชาองค์ไหนมีลายเซ็นแบบนี้ด้านหลังก็คือสร้างเมื่อปีพศสามหกถึงสามเก้าครับผมเออ อันนี้ครับผมอ่าที่เราเช่าเรารับเช่าในวันนี้ครับผม เป็นสองพันห้าร้อยเก้าตรงปีครับผมอ่า ก็ต้องเป็นลายเซ็นของพระราชพุทธิรังสีครับผมสองพันห้าร้อยเก้าแล้วก็ตอกตาวัด นี่ครับผม จำให้แม่นครับผมลายเซ็นกระดกกระดกแบบนี้ครับผม แล้วก็มีตอกตัวเลขแล้วก็ตาวัดก็เป็นสองพันห้าร้อยเก้าครับผมไอ้แบบนี้คือตรงปีเลยครับผม เป็นสมณศักดิ์ของเจ้าคุณเจียมครับผมในปีสองพันห้าร้อยเก้าถึงสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับผม เออ ก็จะประมาณนี้ครับผมไอพี่ท่านไหนมีหลวงพ่อโสธร อยากปล่อยอย่าลืมทักหาทางร้านนะครับผม ไลน์เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ครับผม ทักมาแล้วก็ถ่ายรูปพระส่งมาครับเดี๋ยวตีราคาให้แล้ววันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมสวัสดีครับ